เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมหวนคิดคิดแล้วขมขื่นฝืนใจเจียม
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โนตมาในลุค เรียมค่ะ จากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า รับบทโดยใหม่ดาวิกาเนาะ ลุคแรกจะเป็นลุคที่ชีผิวดำนะคะ อยู่บ้านนอกอยู่อะไรเงี้ย โอเคค่ะ เริ่มต้นในการลงรองพื้นสีดำค่ะ โนตใช้ แม็ก Studio Scope เบอร์ เอ็น ซี สี่สิบห้า นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ เมื่อก่อนตอนช่วงผิวดำอ่ะ อันนี้คือรองพื้นที่ใช้นะ คือไม่ต้องผสมนะจ๊ะ เมื่อก่อนตอนเธออาบแดดเธอแบบว่าดำพอสมควรนะจ๊ะ ค่ะ ลงให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ถ้าแบบว่าใครแบบว่าจริงจังกับการลงผิวดำก็หูเหอลงเนี่ยนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ลงหูหูจะขาวค่ะ แต่เราขี้เกียจตอนล้างเนาะ ก็เลยลงแค่หน้าจ้ะ จากนั้นก็เซตด้วยแป้งค่ะ เราใช้ แม็ก Studio Finish Natural ค่ะ สีประมาณ Medium Dark หรือสักอย่างนี่แหละ ลงเซตอีกทีนึง ไม่ต้องเซตมากก็ได้นะคะ เพราะว่าลุคนี้เราต้องลุคที่เราต้องการแบบ มันๆหน่อยอะไรเงี้ย ดูเป็นผิวเธอจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ สรุปก็แต่งตากันเลยเนาะ แต่งตาสองสีค่ะ สีบัคกับ Half Break ค่ะ เราใช้สีทอง Half Break นะคะ ลงบริเวณช่วงเปลือกตานิดๆค่ะ แบบว่าไม่ต้องมากเนาะ ลงแบบว่า ให้เป็นแบบว่าเหมือนเหลือบๆเฉยๆอะไรเงี้ย จากนั้นก็ใช้ สีบัคค่ะ จิกบริเวณช่วงหางตานิดเดียวพอ ให้ดูเป็นแบบตามีเบ้าแบบเหมือนใหม่ดาวิกาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะสำหรับลุคนี้เราจะไม่กรีดอายไลเนอร์ไม่กรีดอะไรทั้งนั้นนะคะ เราจะปัดแต่มาสคาร่าค่ะ
บ่ายเย็น ขวัญลงเล่น กับเรีย
ค่ะในส่วนของการเขียนคิ้วในลุคนี้นะ เราจะเขียนแบบ ปัดๆเฉยๆค่ะ ไม่ต้องเป็นโครงมาก ให้ดูแบบเหมือนธรรมชาติอะ เพราะว่า ชีเป็นชาวนาเนาะ ชาวไร่ชาวนาอะไรเงี้ย เราก็ต้องไม่ต้องอะไรมากมายกับคิ้วอะค่ะ ก็ปัดให้เป็นโครงดูสวยกรุบกริบพอเนาะ
เหลือทนแล้วนั้น
ค่ะ จากนั้นก็ contour ค่ะ contour ก็สำหรับลุคนี้ก็
ของ
ใช้ อ่า เราใช้แป้งแพนเค้กของ เอ็ม ที ไอ ค่ะ ลุคนี้เราไม่ปัดแก้มนะคะ contour นิดนึง แล้วก็ให้หน้าดูแบบว่ามีมิติ
ใจ
พอนะคะ ปัดจมูกจมูกเลยก็ได้ค่ะ แบบว่าเร่งเร่งแกนเนาะค่ะ ปัดก้งปัดกราม ปัดจมูกอะไรเงี้ย ปัดปีกจมูกสองฝั่งเนี่ย เป็นการทำให้จมูกเราดูชัดขึ้นมาเนาะ ค่ะ จากนั้นก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
ที่ขวัญเคยพลอดเคยพร่ำทวนทุกคำยังเรียกยังร่ำเราร้องก้องอยู่ แววแววเจ้าหู
ค่ะ ส่วนสีทาปากลุคนี้นะใช้ Honolulu Honey ของ NARS นะคะ ทาเป็นแบบ สีลิปเนี่ยจะประมาณสีนูดๆนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับลุค สาวบ้านนาเนาะ เป็นเรียมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูลุค ตอนที่เธอถูกซื้อตัวไปไปกันแล้วนะคะ แบบว่าลุคที่เธอแบบสวยแล้วอะไรเงี้ย ผิวขาวผ่องกันยองใยเนาะ โอเคค่ะ
อกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบเจ็บจำดังน้ำยอกแปล
ค่ะมาลุคที่สองสำหรับเรียมค่ะจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเนาะอันนี้เป็นลุคที่ชีแบบสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยชีขาวผ่องเป็นยองใยนะคะ
บแปลบ แสบแส นจะทน โอ ว่ากังหั
ก็ลุคนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คือลงรองพื้นตามปกตินะคะแล้วก็ส่วนตาเนี่ยก็เป็น smoky เนาะ
น ทุกวันมันพัดสะบัดวน อยากจะรู้
smoky เบาๆสี rose อะไรเงี้ยส่วนปากก็สีแดงค่ะมาเริ่มที่การแต่งตาก่อนนะคะตาเนี่ยเราจะใช้
ที่คน จะหมุนกี่หน ต่อวัน
สี rose เนาะนใช้ชาแนลปัดแก้มเบอร์เจ็ดสิบสองค่ะเป็นเอามาทาตาแทนอะไรเงี้ยก็ลงทั่วเปลือกตาเลยค่ะทั้งด้านบน
ย่างเดือนสิบสองฟากคลองเจิงนองน้ำหลัง
และด้านล่าง
อยู่ไกลกันคนละฝั่ง
ค่ะจากนั้นสีน้ำตาลเข้มเนาะนใช้สีเอ่อ
ฝั่ง ยังร้องสั่งกัน
ช็อกโกแลตของ Bobbi Brown ค่ะ ลงบริเวณชั้นตาของเราก่อนนะคะเป็นแบบว่า
สิ้นเดือนสิบสอง
ลงไปก่อนแล้วก็จากนั้นค่อยมา
น้ำนองแห้งพลองพอพลัน
blend ตรงหางตาให้ฟุ้งขึ้นไปเป็นว่าเหมือนกึ่งเฉี่ยวแต่ไม่เฉี่ยวอะค่ะเป็นแบบเหมือนหางตาจะฟุ้งกว่าตรงหัวตาเนาะเป็นแบบ
สิ้นความรั ก ต่อกัน
smoky เบาๆส่วนด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ
เหมือนกังหันเปลี่ยนทางลม
ลงทั่วทั่วทั่วด้านล่างก่อนจากนั้นก็มา blend ช่วงหางตาทีเนาะ
พี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบ
จากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์ค่ะอายไลเนอร์ลุคนี้ก็จะกรีดเส้นบางๆนะคะจากนั้น
เจ็บจำดังน้ำยอกแปลบแปล
เวลากรีดเสร็จเนี่ยให้ใช้อายแชโดว์สีดำ ลงทับลงบริเวณอายไลเนอร์ที่ลงลงเมื่อสักครู่ไว้แล้วก็ blend ขึ้นมานิดนึงค่ะให้ดูเป็นแบบว่า
แสบแส นจะท โอ
เหมือนอายไลเนอร์มันไม่คมอ่ะเหมือนมันฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่ากังหั น ทุกวันเหลือไว้เพียงน้ำคุณตมพี่จึงช้ำจึงช้ำคืนคมคม
นะคะ
ตรมเสียกว่าคลอง
ค่ะเมื่อแต่งตาเสร็จแล้วเอออย่าลืมจิกหางตาด้านล่างด้วยนะคะสีดำอ่ะจิกลงมาหางตานิดนึงเลยประมาณ
อกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบ
หนึ่งส่วนสามอะไรเงี้ยค่ะจากนั้นก็ดัดขนตากรีดอายไลเนอร์แล้วก็
เจ็บจำดังน้ำยอกแปลบแปลบ
ปัดมาสคาร่าบนล่างให้เรียบร้อยค่ะจากนั้นว่าก็มาเขียนคิ้วนะคะ คิ้วในลุคนี้จะเข้มกว่าลุคที่เป็นสาวบ้านนานิดนึงเนาะจะดูแบบเป็นโครงกว่าอะไรเงี้ย
แสบแส นจะทน โอ ว่ากังหั
จะดูแบบว่าเออเธอมีสไตล์เธอแต่งหน้าเป็นแล้วเธอไปอยู่ใน
น ทุกวันมันพัดสะบัดวน
อะไรเงี้ยเธอ จะกำลังจะแต่งงานอะไรเงี้ยเธอแบบไปเรียนแต่งหน้ามาคอร์สเจ้าสาวอะไรเงี้ยค่ะ
อยากจะรู้ ที่คน
ค่ะจากนั้นก็ contour ค่ะ contour ก็
จะหมุนกี่หน
นใช้ลุคนี้นใช้อืม
ต่อวัน ย่างเดือนสิบสอ
Canmake ค่ะเครื่องสำอางจากญี่ปุ่นเนาะจากนั้นก็ปัดแก้มค่ะปัดแก้มเบอร์เจ็ดสิบสองของ Chanel ค่ะปัดบริเวณหน้าแก้มเนาะ
งฟากคลองเจิงนองน้ำหลัง อยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง
เห็นไหมคะก็จะได้ลุคที่แบบว่า อมแบบว่าโอรสหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ยังร้องสั่งกัน
smoky น้ำตาลเบาๆเนาะจากนั้นก็ทาปากสีแดงค่ะ
สิ้นเดือนสิบสอ
นใช้ ซิเวน่าค่ะสีแดงเนาะเป็นอันเสร็จค่ะสำหรับลุค
งน้ำนองแห้งคลองพอพลัน
เรียม แบบเวอร์ชันสวยค่ะ
สิ้นความรั
โอเคค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ
ก ต่อกันไว้เพียงน้ำคุณตน
แล้วก็ทุกขอบคุณทุกการคลิกและการติดตามในทุกๆช่องทางนะคะ
พี่จึงช้ำจึงช้ำคืนคม
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย
คม ตรมเสีย
พี่คอยเจ้ามาสามปีแล้ว
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะจ๊ะ ในขวัญ
จวบจนบัดนี้ไม่เห็นมีน้ำเจิงนองชื่อว่า